เรามาติดตามดูข่าวสารนะครับกับ สิ่งที่เป็นเรื่องของเอ่อที่พี่น้องเกษตรกรต้องให้ความสนใจก็คือกรณีที่ได้มีการนำเสนอประเด็นในเรื่องของสารเคมีที่ ประเทศจีนนั้นเขาค่อนข้างจะเข้มงวดแล้วก็ให้ความสำคัญ เหตุผลตรงนี้ด้วยมีส่วนหนึ่งครับที่ได้แจ้งมาแล้วและก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ก็คือสารกำจัดแมลง ที่ประเทศจีนเขาแจ้งเตือนมา ตัวที่ เรานำเสนอเป็นตัวที่ชัดเจนนะครับก็คือตัวที่หนึ่งก็คือชื่อสามัญว่าฟิโปรนิล อันนี้ก็คือสารที่เราใช้ในการควบคุมเพลี้ยไฟ ในส่วนของตัวที่สองคือโอเมโทเอต ตัวนี้นี่เป็นเรื่องที่เขาได้นำเสนอกันมาเป็นประเด็นตั้งแต่ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับตัวที่สามก็พูดในกลุ่มของคาร์โบฟูราน ตัวที่สี่คืออะซิเฟตอะซิเฟตเนี่ยจริงๆแล้วไม่มีนะครับที่เรามีใช้กันอยู่ก็เป็นเรื่องของการหลบเลี่ยงผิดกฎหมายเพราะเป็นสารเคมีที่ประกาศห้ามนำเข้าห้ามและก็ไม่มีการต่อทะเบียนมาแล้ว ตัวที่ห้าที่กำลัง ต้องให้ความสนใจอีกตัวนึงคือ ไดเมโทเอตนะนี่คือประเด็นสารเคมีที่เราควรจะหลบเลี่ยง แต่ว่าในกรณีที่ผมเองนั้นได้มีการนำเสนอไปในสารเคมีอีกหลายๆกลุ่ม บางส่วนเนี่ยเขาก็ระงับ ในกรณีของลำไยนะครับก็ระงับก่อนการเก็บเกี่ยวประมาณยี่สิบวัน อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งคือถ้าเราไม่ใช้ซะได้ในช่วงมีผลผลิตก็จะเป็นการดี มาดูข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนครับตอนนี้นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราก็ทราบดีแล้วว่าในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะมีการประกาศวันเก็บเกี่ยวซึ่งผมเองนั้นก็อยากจะนำเรียนนะครับ เป็นเรื่องที่เราก็ฟังไว้ก่อนนะครับว่ามีการประชุมมีการบูรณาการแผนการจัดการไม้ผลภาคตะวันออกนะครับซึ่ง ครั้งที่หนึ่ง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ประกอบไปด้วยหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนในจังหวัดระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดในเรื่องของมาตรฐานในการควบคุมทุเรียนภาคตะวันออกเพื่อป้องกันและแก้ปัญหาการ ทุเรียนอ่อนเข้าสู่ตลาดจึงได้มีการประกาศวันเก็บเกี่ยว ถ้าเป็นพันธุ์กระดุมนั้นก็จะเป็นวันที่สี่เมษายนนะครับส่วนถ้าเป็นพันธุ์ชะนีนั้นประมาณวันที่สิบและในส่วนของทุเรียนพันหมอนทองก็จะไปนู่นเลยครับสามสิบเมษายนซึ่งเรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับว่าหมายความว่าเราเก็บเกี่ยวก่อนนี้ได้ไหมได้ครับแต่ท่านต้องส่งตัวอย่างของทุเรียนไปตรวจเปอร์เซ็นต์แป้งหรือเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้ง แต่ถ้าเกินหลังจากที่หมดวันหลังวันประกาศแล้วเราก็ไม่ต้องมีใบตรวจซึ่งตอนนี้เนี่ย ผม นี่เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัดขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่านหันกลับมามองต้นทุนการผลิตและการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้นเพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอดทั้งสูตรกระตุ้นใบ สามสิบ สิบสอง สิบสอง บำรุงใบก็ ยี่สิบ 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 สะสมการออกดอกใช้สูตร เจ็ด ยี่สิบสาม สามสิบสี่ แถมยังมี เอ็กซ์ตร้า เค ที่ละลายน้ำเยี่ยมคุณภาพดีมีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนการเร่งผลอ่อนโตเร็ว ทุเรียน เงาะ ลองกอง มะม่วง และไม้ผลทุกชนิด ในระยะติดผลอ่อน ควรทำให้ผลเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง เร่งให้ผลโตเร็ว ป้องกันผลร่วง เพิ่มการติดผลด้วยการพ่น High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์พ่น สองถึงสาม ครั้งทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วัน และดินควรมีความชื้น High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์จะทำให้ผลอ่อนโตเร็ว ลดการหลุดร่วง เพิ่มการติดผล High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอปหาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์ทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้าน
โรครากเน่าโคนเน่าเริ่มดื้อยาแล้ว ลามิน่าและไตรสารช่วยได้ ไตรสารคือเชื้อไตรโคเดอร์มาใช้ผสมน้ำรดโคนต้นให้ทั่วทรงพุ่มปีละ สองถึงสาม ครั้งแก้โรคโคนเน่ารากเน่า ลามิน่าคือเชื้อบาซิลลัสซับทิลิสใช้ผสมน้ำฉีดพ่นป้องกันเชื้อราที่กิ่งและใบที่เกิดจากราสีชมพูราไฟทอปธราหรือผสมน้ำทาแผลเน่าก็ได้หาซื้อได้ที่ไหนล่ะก็ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ใช้ซีเนกอนสองพันนะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ ซีเนกอนสองพันนาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้ซีเนกอนสองพัน <laughs> สวนฉันก็ใช้ซีเนกอนสองพันใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
สามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้นะครับในทุกวันพฤหัสพืชเศรษฐกิจของเราที่ยังคงนำเสนอเป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้นั่นก็คือในส่วนของเงาะและในส่วนของลอกอง ประเด็นวันนี้เป็นคำถามที่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกเงาะนะครับไปประสบปัญหาและก็ต้องการเข้าสาเหตุว่ามันเกิดอะไร มีวิธีการป้องกันอย่างไรหรือแก้ไขอย่างไรในกรณีเรื่องของช่อดอกเงาะ คือเนื่องจากในปีการผลิตนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะนำเรียนก่อนว่าเงาะนั้นเขาเป็นไม้ผลที่อยู่ในสภาพที่ต้องการความอากาศร้อนมีแสงแดดมีความร้อนแต่ต้องมีความชื้น เนื่องจากในปีการผลิตนี้เนี่ยปัญหาการออกดอกของเงาะก็ล่าช้ามาส่วนหนึ่งอันนั้นไม่เป็นไร แต่มาประสบกับความชื้นสัมผัสในอากาศที่ค่อนข้างจะต่ำ นั่นเพจส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองครับ เราได้รับผลกระทบจากมวลอากาศเย็นหลายครั้ง เพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุปัจจัยที่จะทำให้สภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่เอื้อต่อการเจริญเติบโตต่อการออกดอกต่อการผสมเกสร เราก็ต้องเข้ามาติดตามฟังในปัญหาแต่ละส่วนแต่ละช่วง ของปัญหาที่ผมรวบรวมมาเป็นในเช้าวันนี้ เราเริ่มต้นจากกรณีของดอกเงาะที่ไม่บาน คือกรณีไม่บานของเงาะนั้นก็มีมูลเหตุมาจากมวลอากาศเย็น คือเย็นอย่างเดียวไม่พอนะครับถ้าหนาว แต่สิ่งที่เราต้องเข้าใจคือถ้าอุณหภูมิอยู่ในระดับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศานั้นก็ถือว่าเขาเจริญเติบโตได้แต่ถ้าต่ำกว่า สิบแปด มีหลายช่วงครับที่อุณหภูมิต่ำกว่านี้ก็เลยทำให้ผลกระทบนั้นทำให้ช่อดอกเงาะไม่บาน เหตุผลต่อมาที่เป็นเหตุผลสำคัญและสำคัญมากนั่นก็คือความชื้นสัมผัสในอากาศ เนื่องจากในช่วงนั้นความชื้นในช่วง กลางวันนะครับจะต่ำลงมาถึง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อความชื้นต่ำ เงาะมีการสูญเสียน้ำระบบของการบานของเขาก็ไม่สามารถที่จะบานได้ ถ้าในพื้นที่การปลูกของเราเป็นพื้นที่โล่งที่โปร่งมีการให้น้ำไม่เพียงพอ ดังนั้นพอที่จะสรุปได้ครับว่าปัญหาการที่ดอกเงาะไม่ยอมบานจะเป็นปัญหาในด้านของ อุณหภูมิกับความชื้นในอากาศซึ่งเราต้องไปแก้ตรงนั้น ในการแก้ไขเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับในส่วนที่สาม ประเด็นนั้นก็คือเรื่องของ การจัดการน้ำ เพราะฉะนั้น ถ้าเราพบปัญหาในลักษณะของอาการช่อดอกเงาะที่ไม่ยอมบาน เงาะนั้นเขาจะดอกบานในช่วง เก้าโมงถึง สิบเอ็ดโมงเช้าเป็นช่วงเวลาของการผสมเกสร โดยในส่วนของเกสรตัวผู้นั้นเราก็จะเริ่มพบเห็นการแตกตัวตั้งแต่ หกโมงเช้าเป็นต้นไป สมัยก่อนเราก็จะทำการตัดช่อดอกตัวผู้นะครับ มาเก็บไว้ ในสถานที่เย็น แล้วก็เอาไปช่วยผสมหรือเก็บในช่วงเช้าเอาไปเกี่ยวเอาไปเกาะเอาไปพ่น นั่นคือเวลาสำคัญดังนั้นสิ่งที่หลายสวนเจอปัญหาที่ช่อดอกเงาะบานไม่ได้เนี่ย ตัวแก้ที่ดีที่สุดนั่นก็คือเรื่องของการให้น้ำ ผมอธิบายไว้ว่าถ้าเป็นกรณีหนาวที่รุนแรง เราจะต้องมีการให้น้ำมากขึ้นสร้างความชื้นให้มากขึ้นภายในต้นปริมาณน้ำในต้นคือต้องให้น้ำให้มาก ถ้าถึงกรณีที่มีสภาวะอากาศหนาวเย็น นะครับ เราอาจจะใช้น้ำเป็นตัวช่วยในการพ่นหรือสเปรย์ เพื่อที่ให้เกิดการสร้างความชื้น ในการสร้างความชื้นนะเราอาจจะพ่นเย็นวันนี้ก็ได้นะครับวันรุ่งขึ้นเขาจะได้บาน คือให้เข้าใจว่าถ้าเราพ่นวันนี้ ตอนบ่ายตอนเย็นเขาก็จะมีโอกาสได้รับน้ำความชื้นเช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็จะบานได้อันนี้เป็นวิธี ช่วยในระดับหนึ่ง จากกรณีให้น้ำมากมีการพ่นน้ำในระดับที่สอง นี่เป็นเรื่องของกระบวนการที่ช่วยให้ดอกบานได้นะครับ ทีนี้เรามาดูประเด็นต่อมา ในลักษณะของช่อดอกที่บานแล้วปรากฏว่า มันเกิดการเปลี่ยนแปลงคือคล้ายๆกับกรณีของปัญหาลำไยกับปัญหาของเงาะเป็นปัญหาเดียวกันถ้าในส่วนของเงาะเจริญเติบโตในช่อดอกมาเรื่อยๆแล้วมากระทบกับอากาศที่เย็น หมายความว่า เขา ผ่านหนาวผ่าน ความเครียดมาในระดับหนึ่ง จากนั้นมาเจอสภาวะฝนตก ได้รับความชื้นสูงเกินไปหรือนะครับหรือ เกิดจากกรณีช่วงที่ดอกบานนั้นมีหมอกลงมีน้ำค้างรุนแรง ก็จะทำให้การเปลี่ยนเพศ ในดอกเงาะกลายเป็นตัวผู้มาก เมื่อดอกเงาะกลายเป็นตัวผู้มากเนี่ยเราก็หรืออาจจะเป็นตัวผู้ทั้งหมดเลย ก็เท่ากับว่า ช่อดอกรุ่นนี้จะไม่มีกระบวนการผสมเกสรคือไม่มีตัวเมียไม่มีรังไข่ก็จะไม่ติด คำถามก็คือแล้วเราจะแก้ไขได้อย่างไรกรณีนี้นะครับมันเป็นแล้ว เราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้ นอกจากเราสร้างดอกรุ่นใหม่ขึ้นมาทดแทน ถ้าพูดในภาษาของพี่น้องชาวสวนเรียกว่าการล้างช่อดอกเงาะ ในการล้างช่อดอกเงาะนี่เราต้องเข้าใจนะครับว่ามันมีลักษณะ แต่ลักษณะที่แตกต่างกันโดยปัจจัยหลักที่เราใช้นั้นก็คือฮอร์โมน เอ็น เอ เอ อย่างเช่นออกซิน ฮอร์โมน เอ็น เอ เอ นั้นเป็นตัวที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าถ้าเราใช้ในระดับ หนึ่งคือใช้ในอัตราเข้มข้นในอัตรา ฮอร์โมน เอ็น เอ เอ สาม ซีซี ครึ่ง สี่ ซีซี หรือ ห้า ซีซี ต่อน้ำ ห้า ลิตร ตรงนี้ต่างกันตรงไหนถ้าอุณหภูมิร้อนปกติก็ใช้ สาม ซีซี ครึ่ง ต่อน้ำ ห้า ลิตร ถ้าอุณหภูมิเริ่มเย็นก็ใช้ สี่ ซีซี ถ้าหนาวมากๆก็เป็น ห้า ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบห้า ลิตรนะครับพ่นเจาะไปที่ดอกเพื่อเปลี่ยนเพศอันนี้พี่น้องชาวสวนทราบกันอยู่แล้ว โดยการพ่นนั้นเราก็จะพ่นในช่วงเช้าเจาะเป็นกลุ่ม เจาะช่อดอกเด่นๆรอบต้นก็จะกลายเป็นตัวผู้อันนี้เป็นวิธีการหนึ่ง หรืออีกวิธีการหนึ่งท่านก็ ใช้แรงงานขึ้นไป ใช้ช่อเด่นๆในต้นเนี่ยสักห้าต้นห้ายอดสิบยอดแล้วใช้ฮอร์โมนไปปาดไปปลายที่ขั้วก้านกิ่งในส่วนยอด ก็จะกลายเป็นตัวผู้หรือนำตัวผู้มาผสม ถัดมา ในลักษณะของ ดอก กรณีที่ดอกบานมาแล้วไม่ค่อยจะมีความสมบูรณ์ไม่ค่อยปกติ มีพี่น้องเกษตรกรก็ต้องการที่จะใช้ตัวฮอร์โมนตัวนี้ไปช่วยเปลี่ยนแปลงให้มีกระบวนการดอกเพื่อผสมเกสรที่ดี ก็จะใช้ฮอร์โมน เอ็น เอ เอ เนี่ยนะครับในอัตราต่ำ ในภาษาชาวเงาะเรียกว่าบ่มดอก คำว่าบ่ม เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าก็เปรียบเสมือนกับไปช่วยนะครับน้อยๆให้เขาค่อยๆเปลี่ยนแปลงก็คือมีการอาจใช้ฮอร์โมนออกซินที่อัตรา สามสิบ ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตรนะครับ ร่วมกับปัจจัยในการบำรุงดอกอาจจะเป็นในส่วนของอะโทนิกโบลอนเดียวนะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัว เทรนเนอร์อาจจะเป็นตัวเอิร์ธยี่สิบสามอะไรก็แล้วแต่ นั่นคือตัวที่จะไปช่วยให้ดอกมี พฤติกรรมในการเปลี่ยนแปลง เขาจะมีการเปลี่ยนแพทย์เพศภายใน กลายเป็นตัวเมียมากขึ้น มีกระบวนการผสมเกสรดีขึ้น นี่คืออัตราที่เราเรียกว่าบ่มดอกคือเราฉีดไปทั้งภาพรวม ก็ดอกก็จะมีโอกาสที่จะติดมากขึ้น เรามาดูต่อมาว่าแล้วถ้าในกรณีที่ ช่อดอก มีการเปลี่ยนแปลงมาก คือเป็นตัวผู้อย่างเดียว เรื่องนี้ กำลังเกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นผมก็อยากจะนำเรียนว่าการตัดสินใจของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกเงาะจะต้องรวดเร็วนะครับ ในภาษาของ ชาวเงาะหรือผู้ปลูกเงาะในการใช้ฮอร์โมนออกซินหรือฮอร์โมน เอ็น เอ เอ ก็คือ naphthalenic acid เนี่ยเขาเรียกว่าล้างช่อ คำว่าล้างคือพ่นไปที่ช่อดอก ที่บาน กำลังบาน บานใกล้หมด ถ้ายังไม่บานไม่ได้ครับ เพราะเราก็ยังไม่รู้ว่าช่อดอกของเรานั้นเป็นสมบูรณ์เป็นปกติไหมเป็นดอกสมบูรณ์เพศหรือเป็นตัวผู้ ดังนั้นจึงฝากว่าเมื่อพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกเงาะสังเกตครับว่าเอ๊ะ ดอกเงาะของเราบานเป็นตัวผู้บานได้ครึ่งช่อแล้วบานได้ครึ่งสวนแล้ว มันทำท่าไม่ได้แล้วมันมันไม่ดีมันจะไม่ติด ตรงนี้เราจึงเรียกว่าการล้างช่อคำว่าล้างช่อหมายถึงดอกบานแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับเราก็จะนำฮอร์โมน เอ็น เอ เอ หรือออกซินนี่แหละในอัตรา แปดสิบ ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ฉีดเจาะไปที่ช่อดอก เพื่อสลัด ดอกเหล่านี้ทิ้ง ดอกที่เป็นตัวผู้ นะครับหรือดอกที่เพิ่งผ่านการบานเมื่อได้รับฮอร์โมนตัวนี้เขาก็จะสลัดดอกทิ้ง ทีนี้ในเรื่องของเทคนิคเนี่ยมันจะต้องมีขั้นตอนผมต้องย้ำเลยนะครับว่าคือถ้าท่านจะตัดสินใจล้างช่อท่านจะต้องมีขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งคือการฉีดฮอร์โมนออกซินไปที่ช่อดอกคือฉีดโดยภาพรวมนะครับ หลังจากนั้นภายในระยะเวลา สองถึงสาม วัน เราก็จะต้องมีการจัดการขั้นตอนที่สองคือส่งดอก หมายความว่าเราก็จะมีการเพิ่มน้ำมีการให้น้ำมีการใช้ปัจจัยพ่นบึงดอกหรือบำรุงดอกออกมา ต่อเนื่องสักสองครั้ง หลังจากนั้น เราก็จะเข้าไปสู่ภาวะปกติ ในขั้นตอน ของการ ติดผลเพราะกรณีเงาะที่ได้ผ่านการล้างช่อดอก แล้วออกดอกใหม่ได้ เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนบำรุงดอกให้สมบูรณ์ ดอกเหล่านี้จะมีอัตราการติดดีเป็นปกติเลยนะครับอันนี้ก็คือต้องทำความเข้าใจตรงนี้เพราะฉะนั้น เราก็สรุปว่าถ้ากรณีเช่นนี้เนี่ยขั้นตอนที่หนึ่งคือการฉีด เพื่อให้ดอกหลุดออกมา หลังจากนั้นภายในเวลาไม่เกินสามวันเราจะต้องส่งน้ำเต็มประสิทธิภาพเต็มที่เลยให้มากที่สุดส่งเข้าไปเมื่อหลังจากให้น้ำแล้วเราก็จะใช้ปัจจัยพ่นดึงดอกซึ่งประกอบไปด้วยปุ๋ยที่มีปุ๋ยตัวท้ายสูงเช่นเจ็ดสิบสาม สามสิบสี่ หกสิบสอง สามสิบหกจะเป็นไบโอเมอร์เอ็กซ์ตร้าเคนูเทคซุปเปอร์เคหรือในส่วนของ ปุ๋ยในลักษณะกลุ่มเชิงใกล้เคียงที่มีธาตุสังกะสี นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของสูตรปุ๋ย ตัวที่สองคือสารที่เป็นกลุ่มพลังงานเช่นเทรนเนอร์ หรือพวก amino acid จะเป็น trace amino amino acid ต่างๆ ตัวที่สามก็คือสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานเรื่องของกรดอะมิโน จะเป็นอันก้านะครับเซเนกอน สองพัน ที เค Booster Speed Boom หรือสารสกัดสาหร่ายบวกอะมิโนต่างๆ นี่คือปัจจัยและตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คืออะโทนิกที่จะไปกระตุ้นตาหรือกระตุ้นเซลล์ ปัจจัยเหล่านี้เนี่ยเราก็จะทำการพ่นให้ได้ สองถึงสาม ครั้ง เพื่อส่งเสริมดอก ตรงนี้แหละครับเป็นปัจจัยที่จะช่วยให้ดอกนั้นออกมาได้อย่างดีอย่างมีคุณภาพ ก็เป็นการขั้นตอนการบำรุงดอก ต้องเข้าใจนะครับว่าขั้นตอนตรงนี้เนี่ยเราจะต้องปฏิบัติทุกขั้นตอน ไม่เช่นนั้นมันจะเกิดปัญหาคือ กรณีถ้าช่อดอกเป็นตัวผู้ เราตัดสินใจพ่นล้าง เสร็จแล้วเมื่อพอเราพ่นล้างเสร็จอีก สองสาม วัน เราให้น้ำไม่พอ เรากระตุ้นน้ำไม่พอ เพราะเราต้องเข้าใจครับสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่ให้น้ำเพื่อส่งดอก เขาจะให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คือเรียกว่าให้มากสมัยโบราณก่อนๆนั้น ยังไม่มีระบบสปริงเกอร์ เขาก็จะใช้คันดินป้อขึ้นมาแล้วใช้น้ำให้ซึมลึกที่สุด เพราะฉะนั้นน้ำคือหัวใจสำคัญนะครับ ที่เราจะต้องเข้าใจ ว่าเป็นตัวปัจจัยที่สำคัญในลำดับที่หนึ่งจากนั้นในลำดับที่สองก็คือปัจจัยที่จะไปช่วยกระตุ้น เพราะเงาะเป็นไม้ผลเป็นพืชที่ค่อนข้างจะตอบสนองต่อปัจจัยทางใบพ่นอะไรก็ได้ประโยชน์ตรงนั้น ในส่วนของตัวคำถามอาจจะมีตัวฮอร์โมน เอ็น เอ เอ ต้องใส่ไหมตอนบำรุงดอกไม่มีนะครับ เพราะเราถือว่าเราจัดการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราจะได้ลำดับประโยชน์ที่อยากจะทำการเล่าสู่กันฟังก็คือ เมื่อผ่านขั้นตอนทั้งหมดนี้แล้ว ดอกชุดนี้จะมีอาการอัตราการติดนะครับ ก็เหมือนกับที่เราเคยสังเกตนะครับว่าช่อดอกเงาะช่อใดก็ตามที่เราฉีดเปลี่ยนเพศเป็นตัวผู้ เมื่อหลังจากตัวผู้โรยเขาออกมาใหม่โดยธรรมชาติเขาจะติดเลยนะครับ เขาจะติดเป็นผลได้ง่ายขึ้น นี่คือประเด็นของคำตอบในกรณีที่ถ้าเราพบว่าช่อดอกเงาะของเราเป็นตัวผู้ ทีนี้เราก็มาดูประเด็นต่อมาครับ ดอกบานแล้วมันไม่ติด อันเนื่องมาจาก เราพบว่าเงาะ เป็นปั้นเป็นช่อเขาเรียกว่าเงาะขี้คลอก คำว่าเงาะขี้คลอกนั้นหมายถึงเป็นเงาะที่ไม่ได้รับการผสมเกสรนะครับ แต่เขาก็ยังอยากจะติดผลอยากจะพัฒนาดังนั้นในกลุ่มช่อของผลเนี่ยมันก็จะมีผลที่เป็นลูกหมากคู่ อันนั้นก็คือขี้คลอก ส่วนอีกลักษณะหนึ่งผลเริ่มโตขึ้นแล้วเริ่มเบี่ยงอันนั้นคือเงาะที่ติดผลเป็นกระบวนการผสมเกสรที่ดี ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดการแข่งขันกันในระยะนี้ก็คือเงาะขี้คอก คือเงาะที่เป็น ผลที่เป็นลูกหมากคู่เท่ากันก็จะไปแข่งแย่งอาหาร ในส่วนของผลที่ได้รับการผสมเกสร เราจึงต้องมีการสลัดขี้คอกทิ้ง การสลัดขี้คอกนั้น ในเรื่องของธรรมชาติเนี่ยเขาจะใช้เวลานาน การใช้เวลานานเนี่ยมันก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องเข้าใจครับว่า เราไม่รู้หรือเราก็ไม่ทราบว่า ในช่อนี้มันติดหรือไม่ติด มันเป็นขี้คอกหรือมันเป็นเงาะที่ผสมเกสรดีดังนั้นในขั้นตอนการจัดการตรงนี้เราจึงมีคำแนะนำในเชิงที่ปลอดภัยต่อความเสียหายอันพึงจะเกิดขึ้นถ้าเราตัดสินใจผิดพลาด ขั้นตอนที่หนึ่ง ถ้าเป็นไปได้ ในระดับการบำรุงช่อผลเราก็จะใส่เซฟ ซี เอ การใส่เซฟ ซี เอ นั้นเป็นการพ่นไปเพื่อให้ผลได้รับอาหารและได้รับพลังงานให้เขาเจริญเติบโตก่อน สักหนึ่งสัปดาห์จะติดหรือจะเป็น ลูกคู่เบี่ยงหรือจะเป็นตัวเบี่ยงเราไม่ต้องไปสนใจตรงนั้น เราก็จะให้เทรฟ ซี เอ ร่วมกับปัจจัยบำรุงเข้าไปก่อน เมื่อให้ไปแล้ว เราก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงครับอันนั้นคือขั้นตอนที่หนึ่งเพื่อให้เขาผลที่ได้รับการผสมเกสรก็จะมีการโตขึ้นมีความแข็งแรงขึ้นหลังจากนั้นเราจึงเข้าไปสู่ขั้นตอนที่สองก็คือสลัด ลูกหมากคู่ทิ้งหรือสลัดขี้คอกทิ้ง โดยการใช้ในส่วนของฮอร์โมน เอ็น เอ เอ นะครับ เอ็น เอ เอ ก็คือออกซิน ออกซินนั้นเราใช้ที่อัตรา สามสิบ ซีซี ต่อน้ำสองร้อยลิตร ฉีดพ่นเจาะไปโดยตรงที่ช่อผล เมื่อเราฉีดไปแล้ว หลังจากนั้นภายในระยะเวลาไม่เกินสามวัน เราก็จะให้น้ำเต็มที่ เมื่อเราให้น้ำเต็มที่ เราจะพบว่าเงาะในส่วนของเงาะขี้คอกจะมีการสลัด ตัวเองออกสลัดออก ส่วนเงาะที่มีอาการเบี่ยงก็จะโตเร็วขึ้น สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกท่านสวัสดีครับ